ครับวิธีเช็คลูกปืนล้อ ไม่จะไม่จำเป็นว่าจะเป็นล้อหน้าล้อหลังครับวิธีเช็คก็คล้ายๆกันนะครับ ให้ขึ้นตะเข้หรือแม่แรงไว้นะครับให้พ้นจากพื้นครับเพื่อจะหมุนล้อได้นะครับ อาการของลูกปืนแตกหรือลูกปืนเสียนะครับ รถมันจะสั่นนะครับก็คือขับไปก็ รถมันจะสะเทือนนะครับ บางคนคิดว่าเป็นยางที่ยางยางบวมบ้างอะไรอะไรบ้าง ก่อนที่จะเช็คยางเรามาเช็คล้อด้วยนะครับ ว่าล้อมัน ลูกปืนหลวมหรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีเช็คกันนะครับว่าเช็คแบบไหน ให้เราการหมุนหมุนล้อดูนะครับล้อต้องนิ่งนะครับแล้วก็เขย่าดูครับถ้าเขย่าแล้วมันโยกได้แสดงว่าลูกปืนไปแล้วครับต้องรีบทำการเปลี่ยนนะครับไม่งั้นอาจจะทำให้ รถของท่านเกิดความเสียหายมากขึ้นนะครับอ่ะดูนะครับ ล้อมันต้องหมุนแล้วมันต้องนิ่งนะครับ ฟังเสียงครับเหมือนฝืดๆนะครับ เนี่ยได้ยินเสียงครับ ปกติหมุนล้อมันต้องนิ่งนะครับ แล้วคราวนี้เราลองเขย่านะครับเขย่าบนเขย่าล่างนะครับเขย่าด้านข้างเขย่านี้นะครับเอามือเขย่าดูนะครับ ได้ยินเสียงโยกครับปกติรถ ถ้าลูกปืนมันไม่แตกครับมันต้องขยับไม่ได้ครับตอนนี้ขยับได้แล้วก็เขย่า ข้างบนดูนะครับคราวนี้ เอามาซูมให้ดูนะครับ เห็นไหมครับเอามือเขย่า ไม่เกี่ยวนะครับตัวนี้ขันแน่นแล้วครับเป็นที่ลูกปืนข้างในนะครับ ตัวนี้อาการหนักแล้วครับต้องรีบเปลี่ยนนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดติดตามครับเป็นวิธีเช็คลูกปืนล้อด้วยตัวเองง่ายๆครับ วิธีเช็คล้อหน้าก็คล้ายๆกันนะครับทำแบบนี้ครับตัวนี้ผมขอเช็คล้อหลังให้ดูนะครับโอเคครับขอบคุณครับ